สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องหยุดนี้ไปไหนดี ช่องที่จะพาทุกคนไปเที่ยวไปรีวิวที่พักคาเฟ่หรือร้านอาหารนะครับ และ อี พี นี้เป็น อี พี แรกของเราครับ เราพาทุกคนมาที่ ชิราคาวาโกะสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ บรรยากาศข้างในเป็นยังไงตามมานะครับ ชิราคาวาโกะคาเฟ่เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น ที่นี่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหมู่บ้านญี่ปุ่นเล็กๆที่มีชื่อว่าชิราคาวาโกะ ตัวคาเฟ่ประกอบด้วยสองชั้น ตกแต่งด้วยไม้ไผ่เกือบทั้งร้าน ให้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแบบสุดๆคาเฟ่นี้ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา มีธารน้ำไหลผ่าน และที่เป็น signature ของที่นี่ คาเฟ่นี้มีตุ๊กตาโตโรโร่ ซึ่งเป็นตัวการ์ตูนยอดฮิตของญี่ปุ่น มาให้ทุกท่านได้เช็คอินอีกด้วยนอกจากนี้แล้ว คาเฟ่นี้ก็ยังมีมุมถ่ายรูปอีกหลายๆมุม เอาใจสายคอนเทนต์ สายรีวิว หรือสายถ่ายภาพอย่างแท้จริง และหลังจากที่ชมบรรยากาศรอบร้านแล้ว ผมยังมีภาพสวยๆ กลับมาฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ